ทีนี้พอผมมาศึกษาเทคนิคอะครับผมก็เริ่มศึกษาตอนแรกก็เริ่มจากสวิงก่อนนะครับแล้วก็เป็น run ตอนที่ผมศึกษาใหม่ๆเป็นสวิงกับ run นะครับแล้วผมก็ลองทั้งสองสาย นะครับจนกระทั่งผม พบว่าสวิงเนี่ยมันง่ายกว่า นะครับก็คือ run มันทำได้เหมือนกันแต่ว่า run trend มันจะเหมาะกับตลาดขาขึ้นที่เป็นเทรนด์ชัดๆนะครับซึ่งตลาดเซ็ตไทยเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นขาขึ้นชัดๆมานานมากแล้ว <laughs> มันเป็นกรอบ sideway ใหญ่ๆกรอบใหญ่ๆนะครับมาหลายปีมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมรู้สึกว่าตัว swing trade เนี่ยมันเหมาะนะครับเนี่ยถ้าเกิดเรามองดูย้อนกลับไปนะครับเราจะเห็นว่าเซ็ตไทยอ่ะนะครับ ถ้าเรามองจริงๆอ่ะนะครับย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมเข้ามาตลาดใหม่ๆตอนนั้นมันเป็นเทรนด์ชัดๆอย่างเงี้ยครับ ขาขึ้นชัดๆง่ายครับ run trend นะครับแต่พอมันเริ่มเป็นกรอบนะครับถ้าเราพูดกันแฟร์ๆนะครับผมเปิด time frame week ให้ดูนะครับ เซ็ตไทยอะครับ ตั้งแต่ปี 2013 จนกระทั่งปี 2023 นะครับ มันอยู่ที่เดิมเลยครับ มันอยู่ที่เดิมเลยนะครับซึ่งถามว่าหุ้น
อืม
run trend มีไหมมีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เทรดง่ายตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดว่าเล่นสวิงมันเล่นง่ายกว่าเพราะฉะนั้นในมุมของผมถ้าเกิดเรายังไม่รู้ตัวว่าเราถนัดแบบไหนก็ให้ไปเริ่มแบบที่เราสนใจมากที่สุดก่อนแต่ถ้าให้ผมแนะนำเริ่มจากสวิงก่อน นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือสวิงมันมีรายละเอียดที่มันเหมาะกับมือใหม่เยอะครับถือก็ไม่นานนะครับได้ดูกราฟบ่อยๆนะครับแล้วก็แนวคิดอันนึงที่ผมว่าหลายคนอาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าสวิงมันซื้อขายบ่อยๆเนี่ยนะครับมันจะยากกว่าไหมอะไรเงี้ยนะครับคือในมุมมองผมอย่างสมมติเราจะเทรดหุ้นตัวหนึ่งให้ได้กำไร 100% นะครับ มันยาก แต่ว่า ถ้าเราจะเทรดหุ้นให้ได้กำไรตัวหนึ่ง 10% ง่าย นะครับแม้กระทั่งตลาดที่แบบไม่ค่อยดีอ่ะการหา 10% ก็ยังง่าย นะครับแต่ถ้าเกิดตลาดมันแย่ๆการหาหุ้น run trend ให้ได้ 100% มันยากซึ่งในมุมมองผมเนี่ยถ้าผมเทรดหุ้นให้ได้กำไรตัวละแค่เฉลี่ยประมาณแค่ 10% พอนะครับ 10% 10 ตัวเนี่ยก็ได้กำไร 100% แล้ว แต่ถ้าเกิดเราจะเทรด run trend นะครับให้ได้ 100% ก็คือจะต้องเลือกหุ้นดีๆจะต้องถือให้ถูกตัวแล้วก็ถูกเวลาด้วยนะครับในมุมมองผมก็เลยยากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็คือมือใหม่ลองเข้ามาก่อนครับ ไม่รู้จะเริ่มอะไรเริ่มจากสวิงก่อนครับแล้วถ้าเกิดสวิงไม่ชอบนะครับผ่านไปสักครึ่งปีปีนึงเราก็ค่อยไปศึกษาอย่างอื่นเพิ่มนะครับแล้วก็เวลาศึกษาเสร็จสิ่งที่สำคัญเหมือนที่คุณท่านบอกเลยก็คือหาตัวเองให้เจอ นะครับหาตัวเองให้เจอเพราะว่าถ้า บางคนที่มาศึกษาครับบางทีเราไปก๊อปปี้ คนที่เราศรัทธาแบบ 100% ปรากฏว่าพอมาเอามาใช้จริงนะทำไมเวลาเทรดมันอึดอัดจังบางทีเอ๊ะไอ้นี่มันเร็วไปสำหรับเรานะหรือว่าเอ๊ะมันช้าไปสำหรับเราอะไรเงี้ยนะครับก็คือคุณต้องไปลองดูก่อนคุณจะรู้จริตตัวเองว่าไอ้ทางที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่ว่าอย่าให้เวลาสั้นเกินไปนะครับเพราะว่า ใช่หรือไม่ใช่ไม่ได้ดูจากแค่กำไรขาดทุนเพราะว่าตอนที่ฝึกใหม่ๆนะครับโอกาสขาดทุนมากกว่ากำไรเป็นเรื่องปกตินะครับหรือนะครับตอนที่เข้ามาฝึกตอนตลาดยากโอกาสที่มันจะขาดทุนง่ายกว่าปกติมันก็มีนะครับดังนั้นให้เวลากับมันพอสมควรนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆในมุมผมก็สักครึ่งปีครับนะแล้วก็พอเราเจอตัวที่เราถนัดแล้วก็ต่อยอดตรงนั้นให้ลึกนะครับแล้วพอเราเทรดอะไรที่เป็นตัวเรานะครับมันง่ายที่เราจะพัฒนาเวลาเจออะไรยากๆมันก็แบบ เนื่องจากเราไม่ได้ฝืนตัวเรามากครับเวลาเจออะไรยากมันก็พร้อมจะสู้แต่ถ้าเกิดเราจะทำอะไรที่มันฝืนตัวเรามากๆนะครับเวลาเราเจอยากปุ๊บเราก็ท้อแล้วพอท้อเราก็ถอย นะครับประมาณนี้ครับผม
ครับก็ต้อง